สวัสดีครับ ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights และผมพี่เซฟนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการอัปเดตในวันนี้นะครับ ไม่มีตัว Awake เลยนะ แต่ว่านะครับวันนี้นะครับพี่จะมาสอนนะครับในการเลือกตัวอัศวินทั่วไปนะที่เป็นอัศวิน Awake นะครับนะ โดยที่วันนี้นะครับจะมีกิจกรรมนะครับอยู่ที่ทางคอนเทนต์นะครับตรงซ้ายมือนี้นะครับ เป็นกิจกรรมในการรวมนะครับ รวมตัวอัศวินนะครับ โดยใช้ธาตุทั้งหมด สี่ ดาวนะครับ สี่ ตัวนะครับ เค้ก ห้า ดาว หนึ่ง ตัว และผลึก ห้า ดาวอีก หนึ่ง ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่ได้ให้เลือกอัศวินทั่วไป หนึ่ง ตัวนะครับ โดยที่นะครับ ในการใส่นะครับเราจะต้องไปตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับน้องมือใหม่นะ ถ้าสมมติว่าเลือกไม่ได้นะครับ ให้มาเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวธาตุจะถูกล็อกไว้ทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องมาทำการปลดล็อกก่อนที่เราจะไปใส่นะครับ พอปลดล็อกเสร็จเนี่ยมันจะไม่มีไอตัวที่เป็นกรอบสามเหลี่ยมทางซ้ายมือเนี่ยตรงนี้นะครับ โดยวิธีการปลดล็อกนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นรูปการปลดล็อกนะครับ เลือกมาสี่ตัวนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้สี่ตัวในการรวมนะครับ โอเค เมื่อเราเตรียมพร้อมเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาทำการรวมนะครับ โดยในการรวมเนี่ยจะใช้เงินทั้งหมด สามแสน ทองนะครับ นะ เราจะไปดูกันนะ นี่คือวิธีการรวมนะครับ ใส่ไปท่าทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ อะไรก็ได้ที่เราไม่ใช้นะครับ พอครบแล้วนะครับ ใช้ทองทั้งหมด สามแสน นะครับ ในการรวม อ่า เราจะได้อัศวินนะครับ ทั่วไปปลุกพลังใบเลือกหนึ่งใบนะครับ เราจะไปดูกันนะว่าตัวนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ปึ้ง นี่คือตัวอัศวินนะครับ มีทั้งหมด สิบสาม ตัวนะครับ สามารถกดพอแล้วดูได้นะ สิบสาม ตัวนะครับ โดยที่พี่ได้สรุปเข้าไปในตารางนะครับ ตรงนี้นะ สามารถเข้าไปเลือกได้ทีเดียวเลยนะครับ นี่คือตารางทั้งหมดนะครับ เป็นใบเลือกอัศวินทั่วไปปลุกพลังนะครับ Awakened Hero Synthesis นะครับ ที่เป็นกิจกรรมที่โผล่มาในวันนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูนะครับ ตัวนี้กันเลยนะครับ ไล่กันทีละตัวคือเป็นอีวานะครับ คาริน เฮเลเนีย สนิปเปอร์ ยูริ ลี จูฟี่ เอเรียล เซอิน เอสปาดา ลูลิซิก และเนียนะครับ สิบสาม ตัวนะครับ โอ้โห โดยที่พี่ได้เรียงระดับเป็นตามนี้คือ เอ สาม ตัวคือผู้เชี่ยวชาญนะครับ พี่ให้ผู้เชี่ยวชาญเป็น เอ สาม ตัวนะครับ โดยพี่จะไฮไลท์สีเหลืองให้เพื่อให้ดูง่ายนะครับ นี่เลยนะ ในแต่ละคอนเทนต์นะครับ จะมีผู้เชี่ยวชาญที่แตกต่างกันไปนะครับ ใน patch ปัจจุบันของเซิร์ฟเรานะครับเนาะ โดยที่ตรงนี้นะครับ พี่อยากให้น้องกด pause นะครับ แล้วก็ดูนะครับ ให้เลือกตัว ที่เราต้องการจริงๆนะครับ สมมุติว่าใครไม่เคยเลือกมาก่อนนี่นะครับ พี่แนะนำอยู่สองตัวนะ ตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ อันดับหนึ่งพี่อยากให้เลือกเป็นยูรินะครับ สมมติว่าใครไม่เคยมีมาก่อนนะครับ มือใหม่สุดๆเลยนะ ซิงๆเลยนะ ยูรินะครับ ไปได้แทบทุกคอนเทนต์นะครับเนาะ มีประโยชน์มากนะครับ กับความสามารถที่เป็นลดเกราะลด buff นะครับ และมันตายยากพอสมควรนะ อีกตัวนะครับเป็นจูฟี่นะครับ จูฟี่เนี่ยเหมาะมากเลยในพวกสงครามบอสนะครับ จูฟี่จะเด่นในการตีสงครามบอสแทบทุกตัวนะครับยกเว้นนักล่าเหล็กไหลนะ นักล่าเหล็กไหลเนี่ยเราใช้สลิปเปอร์นะครับ แต่ว่าจริงๆจูฟี่ใช้ได้นะครับ โดยที่คลิปในการตีสงครามบอสเนี่ยในการจัดทีมพี่จะปล่อยในวันพรุ่งนี้นะ มันชนกับวันนี้พี่เลยไม่ได้เอามาปล่อยนะครับ ต่อไปตัวที่สามเนี่ยจริงๆตัวไหนก็ได้นะ ในการตีมังกรเราสามารถใช้จูฟี่เข้าไปแทนได้นะครับ แต่ว่า ยังไงเนี่ยพี่แนะนำตัวที่สามเป็นซีกนะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ซีกนะครับ ในกรณีที่ใครไม่มีจริงๆนะครับซีกเอาเวก็ถือว่ามีประโยชน์เลยทีเดียวนะ จริงๆอ่ะตัวซีกมีประโยชน์นะครับ แต่ว่าเราสามารถมองเซอินได้เหมือนกันนะครับเนาะ ตัวนี้ให้ไปเลือกกันเองนะครับ สมมุติว่าใคร ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ลองดูนะครับ หนึ่งนะครับ เป็นยูรินะครับ สอง เป็นจูฟี่นะครับ สาม เป็นซีอินหรือซิกนะครับ แต่ว่านะในแต่ละอันนะครับจะมี มีประโยชน์ในแต่ละคอนเทนต์กันไปนะครับ น้องสามารถเลือกตามไฮไลท์สีเหลืองได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีตัวนั้นจริงๆนะครับนะ พี่จะให้ดูตรงนี้หน่อยนะครับ ตัวอีวาน คาริน และยูรินะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนที่เป็นอัศวินยอดนิยมเนาะ จะมีถ้ำมังกรนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ถ้ำมังกรจะมีไซอินนะครับ จูฟี่นะครับ ซิก และเอสปาดานะ อย่างที่พี่ได้กรอกในตารางนี้เลยนะ ถ้ำมังกรนะครับ นี่นะ มีไซอินนะครับ มีจูฟี่ นะครับ มีซิก เอสปาดานะครับ สลิปเปอร์เนี่ย จริงๆเมื่อก่อนก็มีคนใช้อยู่นะครับ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเนาะ ถือว่าไม่ดีนะครับ ถือว่าไม่ดีดีกว่า นะครับ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ จะได้ไม่ไม่งงกับมันไปนะ <laughs> ต่อไปนะครับ จะเป็น พี พี นะครับ พี พี เนี่ย พี่จะให้ดูเป็นอันดับรายบุคคลนะครับ จะเห็นว่าเริ่มแต่ระดับตำนานนี่คือระดับสีขาวนะที่เป็นแบบเพชรนะครับ ยูริจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับ มีอีวานด้วยนะ อยู่ในอันดับหกนะครับ จะเห็นว่ามียูริและอีวานโผล่มาในระดับตำนานนะ ต่อไป master นะครับ สี่พันสามร้อย ขึ้นไปนะครับ มียูริและอีวานนะครับ ตรงนี้นะ สองตัวนะครับ ยูริและอีวานนะครับ ต่อไปผู้ท้าชิงนะครับ สามพันหกร้อย ยูริและอีวานนะครับ เห็นไหม นี่คือยอดนิยมจริงๆเลยนะครับ คริสตัลนะครับ สามพัน นะครับ ยูริอีวานคาริน แสดงว่าคารินเนี่ยจะโผล่มาในระดับ low low หน่อยประมาณ สามพัน นะครับ แล้วก็จะอยู่ในพวกทีมถึก จริงๆอ่ะมันอยู่ในทีมถึกนะ แต่ว่าทีมถึกมันไม่ได้เป็นทีมยอดนิยมนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยให้ไปอยู่ในแค่ระดับ เอ เอ นะครับ ไม่ใช่ระดับ A สามตัวนะ จะให้ A ก็น่าเกลียดไปนะครับ เพราะว่าพี่พี่ว่าคารินถือว่าเก่งเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะถ้าน็อกมาจริงๆนะ ถ้าทีมเดทโผล่มานะครับ คารินน่าจะได้เห็นมากกว่านี้อีกนะครับนะ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่พี่ได้หามาและกรอกในตารางให้ใช้ในการตัดสินใจนะครับเนาะ ใครนะครับที่ไม่มีตัวไหนนะครับ ให้เลือกตัวนั้นก่อนนะครับ ถ้าใครไม่เคยมีอะไรเลยนะครับ ให้เลือกตรงนี้นะยูรินะครับจูฟี่นะครับไซอินและซีกนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีแล้วนะครับ ให้เลือกดูตามคอนเทนต์ที่เราขาดไปนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่พี่จะเตือนให้นะครับ ก็คือการ awake ตัวที่มีอยู่แล้วนะครับ เราไม่สามารถเอาไปข้ามขีดจำกัด หรือว่าเอาไปบวกเพิ่มได้นะ อย่างนี้นะครับ พี่มีคารินอยู่สองอันนะครับ พี่จะไม่สามารถเอาคารินตัวเนี้ยไปบวกเพิ่มได้ให้เป็นสิบสี่นะครับ หรือว่าจะเอาไปบวกหนึ่งก็ทำไม่ได้นะครับเนาะ ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไม่มีนะครับ พี่ไม่ได้ พี่ปลดล็อกไปแล้วนะ ไม่มีนะครับ นี่นะครับ ก็เตือนไว้นะครับ ถ้าใครมีแล้วนะ จะเอาไปบวกเพิ่มทำไม่ได้นะครับ นี่นะ พี่ปลดล็อกไปแล้วนะครับ นี่นะ ไม่มีปลดล็อกอยู่นะ จะไม่สามารถเอาไปเพิ่มได้นะครับเนาะ โอเคนะครับ โดยสรุปนะครับ เราเลือกตัวที่เราจำเป็นดีกว่านะครับนะ หรือใครไม่มีตัวไหนนะครับ เลือก awake ตัวนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไปซ้อนกันนะ เราจะไม่สามารถเอาไปใช้ในการข้ามขีดจำกัดได้นะครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับ ที่ถามกันมาก็คือ สมมุติว่าเรา awake ตัวที่มีอยู่แล้วนะครับ เลเวลจะเป็นยังไง เลเวลจะเป็นเลเวลเดิมนะครับ สมมติว่าพี่ awake ซีกเลเวลสิบสองนะ เราจะได้ซีกเลเวลสิบสองนะครับ พร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างที่ถูกถอดออกไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ อย่างนั้นยังไงคลิปนี้ก็จบสั้นๆแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ